เกมนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะจ๊ะ ครบคอปแหละคอปเปอร์บอล น่าจะซื้อ น่าจะซื้อ ชื่อบริษัทพัฒนา สายันสวัสดิ์จ้ะทุกคน อยู่กับเกม The Happy Hill Homicide ฆาตกรรมต่อ เอ้ย ฆาตกรรม ฆาตกรต่อเนื่องของ Happy Hill เทปแรก Eight of Seed โอ้ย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 หูกูหูกู อ่ะ ผิด โอเค เรารับบทเป็นฆาตกร เทค เทค รับบทเป็น เอ ซี ดี ซี เป็นฆาตกรต่อเนื่อง และหน้าที่ของเราคือทำอะไรคะ ฆาตกรรมค่ะ นี่ไปไม่ได้นะ ไป วิ่ง สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือบุกไปบ้านชาวบ้านแล้วเราก็หยิบมีด <laughs> ไปจ้ะ ไปจ้ะ เหยื่อเราอยู่ไหน เหยื่อเราอยู่ไหน จวง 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 เฮ้ Spark of Joy ความสุขเล็กน้อย ไม่ใช่เล็กน้อยดิ Spark หมายถึง แบบ เปล่งประกาย เราเดินไม่ได้แล้วเนาะ ไปเดิน ไปบ้านหลังที่สอง ไปค่ะ ไปค่ะ วิทยุ อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน อือฮึ เดินไป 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 อ๋อ โยนวิทยุลงไปในน้ำ <laughs> เรียบร้อย เนื้อปิ้งย่างหอมๆ ว่าแล้วก็หิวเลยวะ อ่า มีเครื่องนี้แน่นอน เราต้องเอาไว้ได้ เหยียบ แต่ตอนนี้ต้องหาของ นม เฮลโล อะไร กับดักหมี โอเค เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไปวางนั้น เสร็จมึง เสร็จกูแน่ เอ๊ะ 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 เดินมา งับ เงาแท้มึงนะ ไปเอากุญแจ คือเห็นอยู่ว่าวางตรงนั้น ก็ยังจะไปเอา ยังจะเดินไปเหยียบ เสร็จกู เรียบร้อย ก็แค่ตัดหญ้า <laughs> สายฝนแห่งไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พังหน้าต่าง โอเค อุ้ยอุ้ยโอ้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 หมาเห่า ตกใจหมา ให้เดาน่าจะปุ๊บ ทุบไปตอนที่แบบฟ้าผ่า ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ อ๋อ กูต้องเดินตามเวลาฟ้าผ่าใช่ไหม ใช่ไหมเนาะใช่แหละ โอ้ยอีดอก <laughs> อีหมาเวน เดี๋ยวเถอะนะมึงอีหมาเหี้ยนี่กูจะสับล่างมึงให้เละ ฮ่าลุ้นกว่าเกมผีเกมอื่นอีก หมาเหี้ยนี่กูจะสับมึงกูจะสับมึงกูจะสับมึง ไปเช็ค สับมึงได้กูจะสับมึงให้เป็นลูกชิ้นหมากูจะแดกมึง กุญแจ กุญแจไขประตูอะไรวะ กุญแจไขอะไรวะ โอ้ได้น้ำมันละ แม่งไม่มี option มีดอ่ะ อ๋อเราเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำมัน โอ้ไม่มี option มีดให้ไปหยิบหรือกูจะจ้วงหมาให้อีหมาเวน ปิ้งหมาไม่ได้ปิ้งคนเนี่ยแหละอีสัตว์ หมัดไส้หมาชิบหาย แปะ อะไรเอ่ยดำๆสีเหรอ มึงใช้กระสุนอะไรของมึงวะยิงหน้าต่างไม่แตก แล้วเราควรไปข้างในไหมหรือว่า รออยู่ข้างนอกดีวะ อ๋อเราทำของแตกกับล่อวะ เสร็จกู <laughs> Happy Hill อะไรไว้ อ๋อ อารมณ์เหมือนสลับตำแหน่งเราเป็นฆาตกรแล้วรอบนี้เราเป็นตำรวจ ตำรวจ อรุณสวัสดิ์คุณไบรอัน นี่เป็นอันที่เละเทะมากที่สุดอันหนึ่งเลย นี่เป็นคดีดิเออ ทางเข้า อือหือ I am rage ข้าคือความโกรธ อีฉันคือความโกรธอ๋อลืมไปผิดอันผิดคีย์บอร์ด ไอ้บ้านั่นแทงไปตั้งสิบสองสิบหกแผลกูเล่น สิบหกอ่านไปสิบสอง อะไรของกู ข้าคือความโกรธแค้นไหนมีอะไรอย่างอื่นให้ดูไหม มีด เขาเอามีดมาจากตรงนี้ อือหือ ตืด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  ตืดตืดตืด ถ่ายรูป คดีของ Happy Hill เหยื่อชื่อว่าไบรอัน ทวาสกี้ เหยื่อ อ๋อไม่ใช่ คนที่มาสืบคือไบรอันคือเราแล้วว่าเหยื่อคือกอร์ดอนเบเกอร์ เอ่อสาเหตุจากการตายสิบหกแผล เดี๋ยวนะอีดอก Criminal Record คดีที่เคยก่อก็คือเป็นคนสร้าง Production ก็คือเป็นคนสร้างและถ่ายทำ หนังโป๊ เด็กที่อายุต่ำกว่าวุฒิภาวะ และเป็น stalker ตามสวนสาธารณะ ว้าว ดูเหมือนเราที่เล่นเป็น Happy Hill จะ เลือกเหยื่อได้ดีนะเนี่ยรอบนี้ nine inch nail เล็บยาวเก้า เก้าอะไรวะ อ่านไม่ทัน แอะ กูต้องรอ ไฟโรงงานเหี้ยอะไรแม่งทำงานแบบนี้วะไอสัตว์ รอมันกระเด้งกลับมา กระเด้งให้มันโหลดอ่ะฮะไปแล้ว Happy Hill Cargo ประตูล็อก อะไรอะโคบา แน่นอน งัด ไปเข้า เหยื่ออยู่นี่แล้วกูต้อง เดี๋ยวนะ ปิดเออไม่งั้นกูหยิบของไม่ได้ อ๋อที่ตอกตะปู เรียบร้อย ที่ดีตะปูอัตโนมัติกูจะดีใส่หน้ามึงนี่เนี่ยเป็นยามแล้วไม่ทำหน้าที่โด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  สวยงาม ได้เป็นการทำหน้าใหม่เรียบร้อย <laughs> อย่าทำสบู่หล่น คิดดีไม่ได้เลยอีดอก ไหนไปที่ไหนดี Hello ก็คือเขาก็ไม่ทำอะไรกูก็มองหน้า อ้าวไม่มีของให้หยิบเลยวะ กูต้องเดินผ่านเหรอหรือไง ไปให้ไกลๆห้ามมัสคอตแถวนี้ กูแทงได้นะกูจะแทงแล้ว มองหน้ากูไว้ นี่คือหน้าที่จะฆ่ามึงในอนาคต <laughs> อ้าวกูต้องใส่ชุดให้เนียนด้วย เฮีย อืมกูเดินได้สักทีอีเวน ทำตัวเฮียนะมึงอะสบู่ วีอีดอกห้องน้ำห้องนี้เฮียมาก โธ่เราฆ่าอีเฮียนี่ไม่ได้ มองหน้ากูไว้นะมึงคือเหยื่อในอนาคตกู โธ่เหยื่อเราได้บักกลายเป็นแบลคนในห้องน้ำเสียดาย เออ มันถึงตายไหมนะ เออต้องอย่างนี้สิ เอาดิสัตว์เอาดิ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  บอกแล้วให้มองตากูไว้ <laughs> กูคนคนที่จะฆ่ามึงในอนาคต <laughs> ตัน โอเค เราอยู่ในไหนเอ่ย ออฟฟิศ ซ่อน ซ่อน ข้างบน เราซ่อนใครอยู่แล้วเราจะฆ่าใคร โอ้ย กูตกใจมึงเนี่ยอีห่า ก็คือเรา เรา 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 ต้องรอให้นางเดินมาเองเนี่ยเหรอ มึงไม่เห็นกูจริงดิ กูยืนอยู่ตรงหน้ามึงเลยนะ เฮ้ย กูใกล้ขนาดนี้กูฆ่าไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ หรือกูต้องไปเอาอาวุธวะ กูต้องไปเอาอาวุธแน่เลย นั่นไงอาวุธอยู่นู้น สักทีดอก กดผิด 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 โอ๊ย กดผิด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  อะฮิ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  number one fan แฟนคลับ หมายเลขหนึ่ง บ้านผีสิงอะฮะ คือชุดกูเนียนสุดแล้วชุดเนี่ย นายมาสายนะ ไปทำงานได้แล้วเพื่อน ใช่ ใช่ เจสัน สกรีม ไมเคิล แม่ไอดอล ไปไม่ได้ อือฮึ เดิน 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 ทำไมพวกเราหยุดล่ะ อืม แล้วเราต้องทำอะไรต่อเอ่ย ฉันยังไม่มีอาวุธ คันนี้นะ ไม่ใช่ เราต้องไปไขอะไรวะ พัดลม ใช่ ลง อืม แล้วจากนั้นเราก็ต้องเปิดอันนี้ต่อ มามะ มามะ พวกนั้นเขาพยายามจะฆ่าเรา ฉันออกไปได้ ไอ้เข็มขัดมันติด เอ๊ะ สัตว์ รอสักครู่นะคะ ไข่มันมีระบบซ่อมแบบนี้ไว้อีกฮะ ขอไปที่รอนานนะคะ สวยงาม ไลท์เอาปิดไฟ <laughs> นี่ชื่อยังกับในหนัง ประตูล็อก อ้าว มีอะไรเอ่ย มีอะไรไหม ตรงนี้มีสวิตช์อยู่ ตรงนี้มีสวิตช์ขวดน้ำเปิดอะไรไม่ได้ เขาพร้อมจะฆ่าพวกเราแล้วเทเลอร์ ใช่ แต่พวกเราก็เตรียมพร้อมมาแล้วเหมือนกัน มาจัดการไอ้สารเลวนี่กันเถอะ โอ้ยกลัวตายแหละ เดี๋ยวกูจะเข้ายังไง เรียบร้อย ปิดไฟเท่านี้พวกมึงก็ควรจะกลัวได้หรือยัง แม่งมันมีปืนวะ เข้ามาได้ เข้ามาได้ โอ๊ย ไม่ได้จะกดเนี่ย เข้ามาได้ เข้ามาได้ ต้องทำอะไรกันต่อนี้แป๊บนึงนะ ฮะ ฝาถังขยะ ฝาถังขยะมึงทำมาจากโลกกัปตันอเมริกาไงวะไอ้เหี้ย แข็งแกร่งแล้ววะ กุญแจอ๋อไปห้องที่ล็อก ห้องที่ล็อก ห้องที่ล็อก ยายดอก ฝาถังขยะคือแข็งแกร่งมาก อ่าฮะ ปึ๊บ X T คืออะไรวะ อ๋อ นี่ไงอีดอก บันไดอยู่ตรงนี้ ไป จะเป็นฆาตกรทั้งทีเป็นยุ่งยากเหลือเกิน เรียบร้อย ได้อาวุธแล้ว กว่าจะฆ่าคนหนึ่งดิ มันเหนื่อยนะนี่ กว่าจะย่ายเหยื่อตัวหนึ่งนี่มันเหนื่อยเหลือเกิน แต่เวลา จ้วง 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 จ้วงให้ตาย อ๋อ รอบนี้เราเป็นตำรวจ อรุณสวัสดิ์ไบรอัน รอบนี้ศพโดนเผาทั้งเป็นเลยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเราเรามีอะไรฝั่งนี้ไหม อ๋อหน้าต่าง มีรอยเสื้อผ้าที่ขาด เป็นของฆาตกรแน่นอน อันแน่นอน ฉันคือกฎหมาย ถูกเผาทั้งเป็น มันหรือว่าจะมี อะไรบางอย่างอยู่กันนะ statement นี่ไม่แน่ใจแปลว่าอะไร ที่หม้อต้มน้ำมีส่วนผสมของแก๊สโซลีนก็คือน้ำมัน แล้วเราก็ต้องไปถ่ายรูปศพเนาะ อะแชะ เคสของ Happy Hill เหมือนเดิม คนเดิมไบรอัน เหยื่อชื่อว่าแฮงค์วอลเอส ที่สาเหตุการตายคือการถูกเผาจนทั้งเป็น โอ้ คดีที่เคยก่อก็คือ เมาแล้วขับกับ เป็นคนลอบวางเพลิง ฉันยินดีที่จะเล่นเป็น Happy Hill นะคะ มึงดูเหยื่อแต่ละคน คนที่แล้ว หนังโป๊เด็กไม่ถึงอายุ ไอ้หนังโป๊เด็ก รอบนี้ มึงเมาแล้วขับ สมควรตาย โอ้หมดแล้วว่าเสียดาย